สวัสดีครับ ผม BongoFlongo วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิบสิ่งที่มือเบสเริ่มต้นควรรู้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสิบเรื่องที่มือเบสเริ่มต้นควรรู้นะครับ โดยที่วิดีโอนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อให้มือเบสที่เพิ่งจะเริ่มเล่นหรือว่าคนที่คิดอยากจะเริ่มเล่นเบสเนี่ยควรจะรู้ก่อนว่า ว่าเบสเนี่ยมีอะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับเบื้องต้น เพราะว่าถ้าเรารู้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะช่วยให้การเล่นเบสของเราเนี่ยดีขึ้นในระยะ เริ่มต้นนะครับ ในเริ่มช่วงเริ่มเริ่มเนี่ยเราอาจจะ มีความรู้เรื่องเบสมากขึ้น แล้วก็จะช่วยให้เราสามารถพัฒนา ฝีมือการเล่นได้ไวขึ้นด้วยนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งวิดีโอเป็นสอง part นะครับ วันนี้จะพูดถึงห้าข้อแรกก่อนแล้วเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับห้าข้อที่เหลือนะครับ โดยที่เนื้อหาในวันนี้เนี่ยจะเป็นมาจากประสบการณ์การเล่นดนตรีของผมโดยล้วนๆเลยครับ ก็ ถ้ามีผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยครับแต่ผมมั่นใจว่าที่ผมจะอธิบายในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแน่นอนครับผม งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อแรกนั่นก็คือองค์ประกอบของเบสนะครับผม เบสเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีสี่สายที่มีขนาดใหญ่กว่ากีตาร์นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักหนักกว่าด้วย แล้วที่มันให้เสียงที่เป็น ย่านย่าน low นะครับ ย่านต่ำของวง แล้วก็เราจะมาพูดถึงอย่างแรกเลยก็คือตัว body ของเบสนะครับ body เนี่ยก็คือส่วนที่ ใหญ่ที่สุดของตัวเบสนะครับ เป็นส่วนที่เราใช้ วางตัวพวกวงจรพวกปิกอัพแล้วก็ใช้วางแขนมือขวาในการเล่นนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือส่วนของคอนะครับ คอเนี่ยก็คือส่วนที่เราใช้นิ้วใช้มือซ้ายเนี่ยเล่นตัวโน้ตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ headstock นะครับผม headstock เนี่ยก็คือส่วนหัวของเบสไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าตรง headstock เนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า tuner นะครับผม tuner เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือการปรับเสียงครับ ให้มันเป็นเสียงที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อปรับให้สายต่ำลง หรือว่าให้มันเป็น standard tuning นะครับ ปรับให้เสียงตามที่เราต้องการจะเล่นนะครับ หรือว่าสายเพี้ยนเนี่ยก็ต้องจูนที่ tuner นะครับผม ต่อมานะครับมาอธิบายถึงตัวของ pickup นะครับผม pickup เนี่ยก็คือตัวดำๆสองอันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า pickup jazz นะครับผม pickup เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือการแปลสัญญาณจากที่เราดีดนะครับ ให้มันกลายเป็นสัญญาณที่สามารถผ่านเข้าไปในแอมป์ได้นะครับผม แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น ตัวหย่องนะครับ หรือว่าอังกฤษเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า bridge หน้าที่ของมันก็คือการเป็นตัวยึดสายนะครับ ให้มันติดอยู่กับฝั่งท้ายของเบสนะครับผม เป็นตัวสะพานสายง่ายๆนะครับผมเรียกว่า bridge ต่อมาก็คือตัว ขาวๆนี่นะครับ ก็จะเรียกว่า pickguard นะครับผมหน้าที่ของมันก็คือ ตามชื่อครับ pickguard ก็ไว้กันรอย pick นะครับผม ส่วน ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัว pan pickup กับโทนนะครับผม ก็จะเป็น ไว้ไว้สำหรับหน้าที่มันคือไว้สำหรับการเปลี่ยนตำแหน่งปิกอัพแล้วก็การเลือกโทนนะครับผม ต่อมาเรามาเจาะจงกันที่ตรงส่วนคอนะครับผม ส่วนคอเนี่ย ไอ้ตรงไม้ดำๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า fingerboard นะครับ ก็คือตรงส่วนที่ เป็นส่วนไม้ของคอนะครับ แล้วก็ เห็นตรงเหล็กนี้ไหมครับผม ตรงเหล็กนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่า fret นะครับ เป็นส่วนที่เราใช้เพื่อกดลงไปให้สายมัน มันเกิดตำแหน่งนะครับตำแหน่งในการเล่นนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือเจ้าตัวตัวนี้นะครับ ตัวกลมๆเนี่ยครับ มันจะเรียกว่า inlay นะครับผม เป็นตัวบอกตำแหน่งของโน้ตบน บนคอนะครับ ให้มือให้มือกีตาร์หรือมือเบสเนี่ยสามารถจำโน้ตบนคอได้นะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า nut นะครับผม ก็จะเป็น เป็นที่ที่ไว้รองสายให้มันพาดผ่านไปตรง tuner ได้นะครับ โดยที่ไม่จะได้ไม่ติดไม้นะครับผม พูดถึงองค์ประกอบของเบสกันไปแล้วนะครับ ก็ต้องมาต่อที่ข้อที่สองนะครับผม ก็คือประเภทของเบสนะครับผม เบสเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ ก็คือจะแบ่งตามประเภทของปิกอัพแล้วก็ body กับหน้าตาของคอทุกอย่างนะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่า jazz bass นะครับผม เป็นเบสที่เห็นได้บ่อยที่สุดใน การเล่นดนตรีนะครับ เป็นเบสที่เรียกว่าสามารถเล่นได้ครอบคลุมหลายแนวนะครับ แล้วก็ทรงหลักๆของเบสเนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ ทรงนะครับ นั่นก็คือเอ่อ jazz bass precision bass เป็น พี เจ แล้วก็เป็น pickup humbucker นะครับผม โดยข้อแตกต่างของแต่ละตัวเนี่ยก็คือ ถ้าเป็น jazz bass เนี่ยจะได้ sound ที่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ ได้แหลมที่ค่อนข้างจะใส แล้วก็ low ที่ค่อนข้างจะ เอ่อมีเนื้อนะครับ ส่วนถ้าเป็น P bass เนี่ย P bass จะเป็นเบสที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม แล้วก็เป็นเบสที่มีย่านกลางที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็ค่อนข้างจะเล่นได้แนวเพลงได้ สามารถเล่นได้หลายแนวเพลงนะครับ แล้วแต่การประยุกต์ใช้ของเรานะครับ แต่ว่า อาจจะไม่เหมาะสำหรับบางแนวเพลงนะครับผม แล้วก็เบสตัวต่อไปนะครับก็คือเบสที่เรียกว่า พี เจ นะครับ ก็คือการเอามาระหว่างแจ๊สเนี่ยมาผสมกับ Precision นะครับ ให้ได้ออกมาเป็น พี เจ นะครับ sound ก็จะได้ออกมาเป็นอีกแบบนะครับที่ ก็จะมีเอกลักษณ์ของแจ๊สในปิกอัพหลัง แล้วก็สามารถ เอา sound ของตัว P ปิกอัพหน้าเนี่ยมาใช้ได้ด้วยนะครับผม ส่วน ตัวประเภทท้ายเนี่ยที่เป็นประเภท humbucker เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าปิกอัพเนี่ยมันจะเป็นปิกอัพหนาๆนะครับ ไม่ใช่ปิกอัพบางๆเหมือน แจ๊สเบสนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่เบสสี่ทรงนี้ครับ เบสยังมีอีกหลายทรงมากมายนะครับ แต่ว่าสี่ทรงที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือเป็น ทรงหลักๆที่คนเขาใช้กันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเลือกทรงของเบสให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเรานะครับ แล้วก็แนวเพลงที่เราอยากจะเล่นนะครับผม เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะมีมาแนะนำทรงเบสหรือว่ายี่ห้อเบสที่เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามด้วยนะครับ ต่อมาเป็นข้อที่สามนะครับผม ข้อที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการจูนสายเบสนะครับ เบสเนี่ยมันก็คือสี่สายบนของกีตาร์นะครับผม ก็คือเราจะจูนสายเหมือนเหมือนกีตาร์แต่เป็นสี่สายบนนะครับผม ก็จะเป็น E A D G นะครับ แต่ถ้าเป็นกีตาร์เนี่ยก็จะมีสาย B กับสาย E ขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าเบสเนี่ยมีแค่สี่สี่สายนะครับ ก็เลยจูนเหมือน สี่สายบนกีตาร์นะครับ แต่ว่า เราสามารถดัดแปลงการจูนเป็นตามสไตล์เขาเล่นได้นะครับ แล้วแต่เพลงเขาจะเล่น แล้วก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับว่าเราจูนแบบไหนนะครับ ถ้า แต่ก็แนะนำว่าจูนแบบ standard ก็คือน่าจะโอเคสุดแล้วครับผม ต่อมาเป็นข้อที่สี่นะครับผม ข้อที่สี่เนี่ยก็คือเรื่องของวิธีการเล่นเบสนะครับ แล้วก็เทคนิคการเล่นเบสต่างๆครับ เบสเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถใช้เทคนิคได้มากมายนะครับ ไม่ใช่แค่การดีดดีดสายอย่างเดียวนะครับ แต่มีทั้งการ slap หรือว่าการใช้ pick นะครับผม เบสก็สามารถใช้ pick เล่นได้นะครับผม หรือว่าเป็นการใช้นิ้วนะครับ ใช้นิ้วปลายนิ้วคือใช้อุ้งมือเนี่ย นิ้วไปวางวางบนใกล้ๆ bridge นะครับ แล้วก็ ดีดให้มันเป็นเสียง ที่มันอู้ๆนะครับ เป็นเทคนิคเหมือนกัน แล้วก็ สามารถใช้การเทคนิคบนกีตาร์เนี่ยสามารถใช้บนเบสได้เหมือนกันนะครับได้หมดเลย ไม่เป็นการ strumming เล่นคอร์ด แล้วก็พวกการ sweep ได้หมดเลยนะครับ มันเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถใช้การเทคนิคการเล่นได้หลากหลายมาก ขึ้นอยู่กับแล้วแต่เทคนิคที่เราใช้นะครับ ว่าเราอยากให้เสียงมันออกมาแบบไหนนะครับ แล้วก็แค่ทำให้มันออกมาแบบนั้นนะครับ ด้วยเทคนิคที่เราใช้นะครับ ว่าหาเทคนิคของตัวเองใช้อย่างเงี้ยได้ได้หมดเลยนะครับผม ไม่มีวิธีเล่นไหนที่ผิดเลยนะครับ เราสามารถใช้ยังไงก็ได้ที่เราถนัดนะครับ จะวางมือแบบไหนยังไงก็ ไม่มีวิธีที่ผิดครับ ตามที่เราถนัด เพราะว่าแต่ละคนก็มีสรีระที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อที่ห้านะครับผม ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือหน้าที่ของเบสในวงดนตรีนะครับผม เบสเนี่ยก็แน่นอนครับมันคือเครื่องดนตรีเสียงต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่ต้องจะต้องคุมคอร์ดของวงนะครับ ให้อยู่นะครับ กับ คุมไปพร้อมๆกับการที่ต้องอยู่ใน rhythm ด้วยนะครับผม rhythm ของจังหวะ ในแต่ละท่อน ก็คือ กีตาร์เนี่ยอาจจะมีการเล่น นอกคอร์ดได้เล่นโซโล่เล่นอะไรได้แต่เบสเนี่ยคือเครื่องดนตรีที่จำเป็นจะต้องยึดอยู่กับคอร์ดของวงนะครับเหมือนกับการที่เราเป็นฐานของวงครับ อยู่กับเราต้องเกาะอยู่กับกลอง แล้วก็คอยประคองคอร์ดคอยประคองจังหวะของวงไปพร้อมกับกลองนะครับ ให้สามารถให้นักร้องหรือว่ามือกีตาร์เนี่ยสามารถที่จะ ปล่อย color ออกมาได้นะครับผมโดยที่เราเนี่ยก็มีหน้าที่การ support พวกเขานะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ สิบ เรื่องที่มือเบสเริ่มต้นควรรู้ part หนึ่งนะครับผมเหตุผลที่ผมแบ่งสอง part เนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากให้วิดีโอมันเกินสิบนาทีครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อซะก่อนก็เลยแบ่งเป็นสอง part ดีกว่า แล้วก็สำหรับ part หน้าเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการจำโน้ตบนคอ การเรียนทฤษฎี การ พัฒนาทักษะเล่นเบส การแกะเพลง แล้วก็เรื่องของเอ่อการเป็นมือเบสที่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ผมพูดผิดพลาดไป หรือว่าอะไรที่ผมอาจจะทำผิดพลาดไปก็ขอโทษนะครับ มีอะไรที่ผมต้องแก้ไขแนะนำก็ ฝากช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าผมควรจะแก้ไขวิดีโอตรงไหนบ้างนะครับผม สำหรับ part นี้เนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ